สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ EP นี้ก็มาแนะนำเหรียญ ประสบการณ์ดีเกจิดังอีกหนึ่งองค์นะครับของอำเภอปะทิวนะครับ นั่นก็คือเหรียญหลวงพ่อจีดนะครับวัดถ้ำเขาพลูนะครับ องค์นี้เป็นรุ่น2นะครับปี 2596 นะครับ นี่ ด้านหลังรุ่นนี้จะเป็นด้านหลังเล็บจิกนะครับ แต่มันจะบอกจุดสังเกตกันให้ดูนะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็น รูปเหมือนหลวงพ่อจีดนั่งเต็มองค์นะครับ นี่นะครับผมส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ส่วนรอยเล็บจิกนะครับนี่รอยเล็บจิกก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่บริเวณด้าน ล่างนี่ครับจะเป็นรอยเล็บจิกอยู่นะครับ นี่นะครับผม เราจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อจีดนะครับ นี่ใบหน้าหลวงพ่อจีดนะครับให้สังเกตนะครับตานะครับบริเวณตานี้จะคม ลึกมากเลยนะครับชัดลึกอยู่ ลงไปมากเลยนะครับ นี่จะเห็นเม็ดตาด้วยนะครับนี่มีอยู่2เม็ดนะครับเม็ดตาหลวงพ่อจีดนะครับ นี่ ส่วนจีวรนะครับมีความคมชัดลึกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อจีดนะครับ วัดถ้ำเขาพลูนะครับผม พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ก็เป็นภาษาบาลีนะครับนะโมพุท ธายะนะครับผม นี่กนกด้านข้างนะครับมีความคมชัดลึกนะครับแกะออกมาได้ สวยงามนะครับ นี่นะครับ นี่จุดสังเกตนะครับรุ่น2บล็อก96ง่ายๆนะครับ ที่เขาเรียกว่าบล็อกกระหนกติดนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับกระหนกบริเวณนี้จะมีเนื้อเกินนะครับ จะแยกเป็นปี96นะครับนี่ เนื้อเกินบริเวณกระหนกตรงนี้นะครับ นี่ให้สังเกตนะครับกระหนกมีความคมชัดมากเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ก็เป็นบล็อกเดียวกับเหรียญรุ่นแรกนะครับนี่มีบริเวณ เส้นนี้จะมีเส้นวิ่งบริเวณหัวบ่านะครับเส้นวิ่งนะครับ นี่บริเวณหัวเข่าตรงนี้นะครับจะมีเส้น วิ่งอยู่นะครับ นี่ ส่วนตรงดอเด็กนี่นะครับจะมีเส้นแตกบริเวณนี้นะครับ นี่ ให้สังเกตดูที่ความคมชัดเป็นหลักนะครับ นี่ มาดูด้านหลังนะครับ นี่ องค์นี้จะเป็น รุ่นนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับผม นี่พื้นเรียบมีความเรียบตึงนะครับ นี่ นี่นะครับเรียบตึงนะครับ รอยดำๆนี่เป็นอะไรนะเขาเรียก ไข่ยุงนะครับเป็นเม็ดไข่ยุง นี่ ส่วนหลังเล็บจิกก็คือบริเวณนี้นะครับย้ำนะครับ นี่จะมีรอยคล้ายๆลักษณะเล็บจิกอยู่นะครับ นี่ แล้วก็ให้สังเกตตรง นี่บริเวณคอของรูเจาะนี่นะครับ จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับชัดๆนี่เป็นเส้นตรงลงมา ครับ นี่เป็นเส้นตรงลงมาแบบนี้นะครับ รูเจาะนะครับมีเนื้อเกินเนื้อปิ้นเป็นธรรมชาติครับ ด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างเป็นข้างปั๊มนะครับ เป็นครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่แต่องค์นี้ผ่านการใช้มานิดนึงก็เลย มองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เป็น รอยปั๊มนะครับกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่มีรอยปั๊มชัดเจนนะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อจีด ปี รุ่น2ปี 2596 นี่ก็ เป็นเหรียญที่แท้ทันหลวงพ่อจีดปลุกเสกเหมือนกันนะครับมีประสบการณ์ดีมากนะครับ ราคาก็ ถ้าสวยๆนะครับก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆนะครับ สภาพสวยๆมีทั้งแบบเป็นผิวไฟนะครับแล้วก็แบบกระไหลทองนะครับผม เนื้อก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม นี่เป็นประสบการณ์เหรียญประสบการณ์ดีของอำเภอปะทิวอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ